ข้อความประจำวันเป็นการอัปเดตความรู้สึกของใครคนนั้น คนเก่าๆที่นิ่งเงียบกันไป ลองมาเช็คกันนะคะว่าณเวลานี้เขารู้สึกอย่างไร คิดถึงกันบ้างไหม และเขาเริ่มอยากที่จะกลับมาติดต่อสื่อสารกันแล้วใช่หรือไม่ เป็นการทำนายโดยรวมอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้นะคะ เลือกรับแต่พลังงานดีๆ เขาเป็นอย่างไรมาฟังไปพร้อมๆกันนะคะ ไพ่สองดาบ ไพ่ ราชาเหรียญ แล้วก็ไพ่ใบต่อมา3ไม้นะคะ พลังงานของชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกร ชาวธาตุลม เมถุนตุลกุมนะคะ หรือพลังงานอื่นๆก็สามารถที่จะดูได้เช่นเดียวกันนะคะ ช่วงนี้ดูเหมือนว่าชีวิตของเขาจะเรียบง่าย ไม่ได้มีอะไร ตื่นเต้นสักเท่าไหร่ โฟกัสหลักๆของเขาถ้าเป็นวัยทำงานก็จะอยู่ในเรื่องของการ ทำงานค้นหา passion ใหม่ๆ ในการที่จะมาพัฒนาตนเอง เขาอยากที่จะประสบความสำเร็จ อยากจะมีเงิน อยากจะมีชีวิตที่สุขสบาย อยากจะมีการงานการเงินที่มั่นคง นะคะ อยากจะได้รับโอกาสในการก้าวหน้าในการเติบโต หรือบางคนกำลังคิดในเรื่องของการอยากจะไปค้นหาอะไรใหม่ๆ บางคนอยากจะเปลี่ยนงานก็ได้ บางคนอยากจะเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศก็ได้ มันจะเกี่ยวกับในเรื่องของการหาแรงบันดาลใจหาประสบการณ์อะไรใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง ถ้าเป็นวัยเรียนก็แน่นอนอยู่แล้วว่านอกจากการเรียนรู้ ก็อาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังหาช่องทางหาที่เรียนต่อหรือหาประสบการณ์ใหม่ๆให้ชีวิตของเขานะ ในเรื่องของหัวใจมีคนเข้ามาคุยไหม มีค่ะ แต่ว่าเขายังไม่เปิดใจให้ใคร อาจจะคุยเวลาที่เขารู้สึกว่าเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเหงาเหงาก็มีการคุยบ้าง ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่คุยทางไกล คุยออนไลน์ คุยแบบเหมือนผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียอินเทอร์เน็ต แต่ไม่เน้นไปเจอ ไม่เน้นออกไปปฏิสัมพันธ์ พูดตรงๆคือเขาเป็นคนค่อนข้างโลกส่วนตัวสูงชอบอยู่กับตัวเอง นะคะ แล้วก็จะมีแฟนหรือไม่มีแฟนไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่ ออกแนวสันโดษ ออกแนวแบบเป็นคนรักอิสระมากกว่า แต่มีคนเข้ามาคุยแต่ไม่ได้เปิดใจให้เข้ามาเป็นแฟน คุยมีระยะห่างนะ แล้วก็มีเข้ามาเชื่อว่ามีมากกว่า1คนด้วย แต่ไม่มีแฟน อันนี้การันตี confirm ได้ว่าไม่มีแฟน แต่มีแค่แบบพวกที่เข้ามาคุยเวลาที่เขาว่างๆเท่านั้น เขามองว่าเวลานี้มันไม่ใช่เวลาที่จะมาโฟกัสเรื่องความรักสักเท่าไหร่ นะคะ แล้วเขาคิดถึงเราบ้างไหม คิดถึงหรือไม่ ไพ่8ไม้ สี่เหรียญ แล้วก็ไพ่ สี่ดาบ ถ้าถามว่าคิดถึงไหม ลึกๆในใจ ก็ยังมีความคิดถึงอยู่ นะคะ แล้วก็ยังมีความแอบเสียดายคุณอยู่ แต่ก็อย่างที่บอกแหละว่าสถานการณ์ของเขาอะค่อนข้างที่จะโลกส่วนตัวสูง ชอบอยู่กับตัวเอง แล้วก็ไม่ค่อยที่จะเปิดใจให้ใครเข้ามาวุ่นวายในพื้นที่ของเขาสักเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าเขาจะมีความคิดถึงคุณอยู่บ้าง แต่เขาก็อยู่ได้ เพราะเขาชอบอยู่กับตัวเอง เขาชอบความเป็นอิสระ และเขารู้สึกว่าในช่วงนี้มันไม่ใช่โฟกัสหลักๆ มันไม่ใช่เรื่องความรักไง มันเป็นเรื่องของการงานความก้าวหน้าความเติบโตของเขามากกว่านะคะ แล้วเขาอะคิดที่จะติดต่อมาบ้างไหม 7เหรียญ ไพ่ The Hierophant นะคะ ใบต่อมาเป็นไพ่ The Tower ถามว่าคิดไหม มันมีความรู้สึกแบบบางอารมณ์ก็คิด นะคะ บางอารมณ์ก็คิด แต่บางอารมณ์ก็รู้สึกว่า ต่างคนต่างอยู่อะ อย่างเงี้ยมันก็น่าจะดีกว่า เพราะในความสัมพันธ์นี้เชื่อว่าคุณกับเขาน่าจะแบบ รักๆเลิกๆไปๆกลับๆนะ เดี๋ยวกลับมาคุยกัน แล้วเดี๋ยวก็ทะเลาะกัน นะ แล้วก็เงียบกันไป แล้วก็กลับมาคืนดีกัน แล้วมันก็เป็นอย่างนี้อีก จนเขารู้สึกว่าเขาเบื่อหน่ายกับสภาวะอารมณ์แบบนี้ แล้วเขาก็ไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์นี้มันจะ กลับมาแล้วมันจะมาซ่อมแซมยังไง มันจะไปต่อกันยังไง เหมือนมันอาจจะจบกันไม่ค่อยดีก็ได้ มันเลยเป็นอารมณ์ที่แบบบางครั้งก็รู้สึกอยากที่จะติดต่อกลับมา แต่บางครั้งก็คิดว่าปล่อยอยู่นิ่งๆอย่างนี้ก่อนดีกว่า ขอเวลาไปทบทวนตัวเองก่อนดีกว่า ทีนี้มาดูกันนะคะว่า ความสัมพันธ์เรากับเขาอ่ะมันจะตัดขาดกันไปเลยไหม ตัดขาดกันไปเลยไหม ไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ ราชาไม้ แล้วก็ไพ่ The Lover โอเคค่ะ เท่าที่ดูนะคะ ความสัมพันธ์นี้ยังไม่ตัดขาด สิ่งที่เห็นก็คือไพ่ใบสรุป The Lover นะคะ เป็นไพ่คู่รัก และไม่ใช่แค่คู่รักนะคะ เป็นคู่รักที่ ลงตัว เข้ากันได้ดี หรือพยายามที่จะเข้ากันให้ได้ จะเห็นได้ว่า energy ของคนหนึ่งเป็นนก คนหนึ่งเป็นคน นกกับคนอ่ะมันมีความแตกต่าง คุณกับเขาน่ะเป็นพลังงานของความแตกต่างนะ บางคนก็คือแตกต่างกันด้วยเรื่อง อายุ เชื้อชาติ ศาสนา วัฒนธรรม ทัศนคติความคิดเห็น แต่มันเป็นความต่างที่ปรับจูนเข้าหากันได้ เขารู้สึกว่า มันจะมีจุดหนึ่งอะในวันหนึ่งอะที่เขาจะเริ่มคิดได้ว่าการออกไปค้นหาไปพูดคุยกับคนใหม่ๆอะเขาก็จะค้นหาไปเรื่อยเพราะว่าเขาก็มีไพ่สามไม้เท้าตอนแรกอะเป็นพวกที่ชอบไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็ไพ่สองดาบในตอนต้นอะที่เป็นไพ่ที่บอกว่าชอบเหมือนสื่อสารออนไลน์สื่อสารทางไกลอะเขาก็อาจจะคุยในโลกอินเทอร์เน็ตค้นหาคนที่ใช่คนที่คลิกไปเรื่อย แต่พอเขามีการไปค้นหาแล้วอะมองหาไปเรื่อยแล้วอะ เขาก็ตกผลึกแล้วว่า คนที่ มีเคมีที่เข้ากับเขามากที่สุดก็ยังเป็นคุณ คนที่ชอบอะไรหลายๆอย่างคล้ายคลึงกันก็ยังเป็นคุณ หรือแม้แต่คนที่พยายามจะเข้าอกเข้าใจเขา หรือพยายามที่จะปรับตัวเข้าหาเขามากที่สุดน่ะ ก็คือคุณ ณ เวลานั้นน่ะเขาจะเริ่มอยากจะกลับมา คุณเห็นไหมคะ มีการมาสอดส่องไพ่ใบนี้ เอาแว่นขยายมาส่องเลย เขามีการมาสอดส่อง ส่องแล้วรู้สึกยังไง keyword ของไพ่บอกว่าในวันที่เขามาส่องอ่ะ เขาจะต้องเห็นความเปลี่ยนแปลงของคุณ อยากให้ในช่วงเนี้ยที่เขายังไม่กลับมาเนี่ย ให้คุณกลับไปรักตัวเองไปพัฒนาตนเอง นะ คือเขาเป็นคนที่ชอบคนที่ออกแนวแบบว่า ดูแลในเรื่องการแต่งกายอะ รูปร่างหน้าตาดี หรือการแต่งตัวดี เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีความมั่นใจ แล้วก็เป็นคนที่เวลาเขาส่องคุณทางโลกออนไลน์ แน่นอนอะค่ะ ไพ่ใบนี้มันมีการส่อง เขาจะต้องเห็นทุกอิริยาบถของคุณอะ ดูมีเสน่ห์ ดูสดใส นะคะ ดูเป็นคนร่าเริง มันจะทำให้เขารู้สึกว่าเห็นคุณแล้วเขารู้สึกมี passion ในตัวคุณ วันนั้นล่ะเขาจะมีการติดต่อกลับมา แต่มันก็มีเงื่อนไขอย่างที่บอกแหละว่าที่เขาจะติดต่อกลับมา เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะหาใครที่ เคมีเข้ากันได้ดีกับเขาได้เท่ากับคุณ มันก็เลยทำให้เขาเริ่มอยากที่จะกลับมาหาคุณนั่นเอง ฟังดูแล้วก็เหมือนเขากลับมาในวันที่เขาไม่สามารถจะหาใครที่ถูกใจเขาได้เหมือนคุณหรือเข้าใจเขาได้เหมือนคุณนะคะ แล้วในอนาคตน่ะการติดต่อกลับมาของเขาอ่ะความสัมพันธ์มันจะไปกันได้ยาวนานไหมนะ ไพ่ อัศวินไม้นะไพ่6ดาบ แล้วก็ ไพ่2เหรียญโอเคค่ะพลังงาน มันเหมือนอ่านหนังสือเล่มเดิมอะ ช่วงแรกๆมาด้วย passion มาด้วยแรงกระตุ้นแรงขับเคลื่อน นะคะ เขาก็อาจจะแบบเหมือนทำให้คุณใจฟูทำให้คุณรู้สึกดีรู้สึกว่ากลับมาครั้งนี้มันต้องดีกว่าเดิมแน่แต่พอผ่านไปสักระยะหนึ่ง6สัปดาห์หรือ6เดือนขึ้นไปเขาก็จะแผ่วและก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม มันจะเป็นพลังงานวนเวียนอะเคยเริ่มยังไงมันก็จบอย่างนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าคุณสบายใจได้ว่ามันยังไม่ขาดสักวันหนึ่งเขาจะต้องติดต่อกลับมา ในวันที่เขาไปหาคนที่เหมือนคุณไม่ได้อีกแล้ว หรือคนที่เข้าใจเขาเหมือนคุณไม่ได้อีกแล้ว แต่พอกลับมาแล้วเขาก็มี passion กับคุณมีความกระตือรือร้นที่จะเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณแค่ช่วงแรก ๆ แล้วเขาก็เหมือนกราฟก็ตกลงมาเหมือนเดิม อยู่ที่คุณนะคะว่าจะเปิดใจให้เขาอีกครั้งหรือไม่ อย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนายนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Natcha Magic Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ